เมื่อวานพาไปชิมพิซซ่าฟิวชั่นกันไปแล้ว วันนี้ค่ะพามาดูพิซซ่าอิตาเลียนโฮมเมดแท้ๆค่ะ เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยติดใจแน่นอนเหมือนกินอยู่ที่อิตาลีเลยล่ะค่ะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณประภัสสรและคุณมนทิรานะคะ ทองไหลมาเป็นสองพี่น้อง เปิดร้านนะคะที่บ้านเนี่ยแหละค่ะทำพิซซ่าโฮมเมดสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ หลังจากมีการปรับปรุงสูตรให้ถูกปากคนไทย แล้วก็เปิดเพจค่ะ พิซซ่าวังทอง
อืม
ขายแบบ pre-order แล้วกัน ถาดละ หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เขาบอกว่าเปิดเพจมาเพียง สาม วันนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ถาดแล้วค่ะ
โอ้โฮ
โดยพิซซ่าวังทองเขาบอกว่ามีให้เลือกทั้งหมด แปด หน้า ทั้ง Hawaiian ค็อกเทลกุ้ง
ครับ
ไส้กรอกปูอัดค่ะ chicken spicy ทูน่า แฮมชีส mix combo และหน้าภูเขาไฟ โอ้โหแต่ละหน้า
โอ้โฮ
น่าลองเท่านั้นเลยอ่ะเขาบอกว่าใช้แป้งสดใหม่วันต่อวัน
ครับ อืม
สูตรอิตาเลียนแท้ๆอ๋อ
อันนี้ฮาวายแน่นอนมีแฮมแล้วก็สับปะรดชิ้นโตๆนะ
โอ้โห เนี่ยแหละ นี่ค็อกเทลกุ้งหรือเปล่าอ่ะเออ
อื้อฮือ
โดยเขาบอกว่าเน้นแป้งบางกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ นี่ไงก็ให้เก็บ
ครับ
ซอสพิซซ่าปั่นเองเลยทุกวัน รสชาติเนี่ยถูกปากคนไทย เข้มข้นแต่ไม่เลี่ยนเครื่องแน่นแต่หน้าพิซซ่าไม่เยิ้มเหมือนที่อื่นๆ
อา
อ่า โดยคุณประภัสสรเล่าว่าเดิมทีเนี่ยตัวเองก็เปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเบาๆค่ะ ยี่สิบเจ็ดปี
โอ้โฮเบามาก
อ๋อ เรียกว่าเรียนรู้การทำอาหารมามากมายเลย
<chuckles>
โดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยแหละค่ะ แต่พอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาด ตัดสินใจกลับบ้านเกิดเมืองนอนประเทศไทยดีกว่า แล้วก็ยังบินกลับสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเที่ยวบินเนี่ยถูกยกเลิกไปกันหมดเลย แล้วน้องสาวที่ทำงานอยู่บริษัทเจียระไนเพชรเองก็ได้รับผลกระทบบริษัทปิดตัวลง
ครับ
อ่ะ มานั่งคิดกันแล้วว่าจะทำยังไงดี
อา
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะทำอาหารไทยขายแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีก็คืออยู่เมืองไทยเนอะร้านอาหารไทยมันเยอะแล้ว
โอ้โฮ ครับ เจอผัดกะเพราเมื่อวานนี้
โอ
โอ้โฮ
ใช่นี่ไงก็
้
พิซซาผัดกะเพราอีกนะครับ
ให้เก็บ
ก็เลยแบบ เอ๊ะ หาอะไรทำที่ในพื้นที่อำเภอวังทองยังไม่มีดีกว่า อ่ะ ก็เลยมาลงตัวกันที่พิซซ่าโฮมเมดสไตล์อิตาเลียนแท้ๆค่ะ กลายเป็นถูกอกถูกใจเปิดเพจกัน สาม วันเนี่ย ยอดออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียว อ่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อค่ะ โทรศัพท์สอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สาม แปด สอง ศูนย์ สอง หรือที่เพจ Facebook พิซซ่าวังทองก็ได้ค่ะ
โอ้โฮ
การันตีเชฟเนี่ยอยู่เมืองนอกมา
นี่
ยี่สิบเจ็ด ปีเลย เอ
ครับอีกหนึ่งทางเลือกไง
อ
บางครั้งแบบ
ค่ะ
<tsk> กินข้าวกินอาหารไทยแล้ว
อ่าเบื่อแล้ว
อา ลองเปลี่ยนบ้างกินพิซซาแบบนี้หน่อยนะ แล้วก็ดูสิครับเจ้านี้มีหลากหลายหน้า หลากหลายเมนู
ใช
แล้วก็ใช้วัตถุดิบชั้นดีด้วยนะครับ
่
ราคาก็ไม่แพง สนใจไปอุดหนุนกันได้นะครับ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ